psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะยังอยู่กับการเกาะติดชีวิตช่างพี่พิทักษ์นะคะร้านหนองไฮอิเล็กทรอนิกส์เมื่อกี้เรารู้จักเขาบ้างแล้วนะคะกับเรื่องราวของการเรียนรู้นะคะการเติบโตสำหรับธุรกิจซ่อมก็ดีนะคะเครื่องเสียงก็ดีจนเริ่มจะเข้าธุรกิจจานดาวเทียมติดตั้งเป็นแล้วสำหรับใบแรกนะคะได้สัญญาณแบบเต็มดูครบทุกช่องไหมคะ
ครับ ไม่ครับ
เออไม่
ครับ <chuckles> ก็ดูได้เฉพาะช่องที่สัญญาณแรง
อื
ครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้จักการปรับหัว
ม ค่ะ
นะครับ ปรับหัวให้ตรงกับทิศทางที่ถูกต้อง
อืมค่ะ
ก็เลยทำให้ดูได้ไม่ครบช่อง
อ๋อโอเคแต่มันทำให้เรามั่นใจไหมว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้เว้ยอ่า
ครับ ครับทำให้เรามั่นใจแล้วคิดว่าจากสิ่งที่ยากก็ทำ เอ่อ เราทำได้ก็คิดว่าน่าจะลองดูอีก
คำว่าลองดูอีกนี่หมายถึงว่าเราไปติดตั้งที่รีสอร์ทของน้าเลยหรือว่าเราซื้อมาติดใหม่ยังไงคะ
ครับ ก็พอติดจานแรกดูได้ก็บอกนะว่าผมทำได้แล้วนะครับ
ค่ะ อุ้ย <chuckles>
ถ้างั้นก็เอามาติดให้หน่อยนะบอก
ค่ะ
วันแรกนะให้ไปซื้อมาสาม สามจานสามชุด
อ่าฮะ
ครับ ก็ติดได้ทั้งสามชุดนะครับ
ว้าว
จากนั้นก็เริ่ม เออ เรา เราทำเป็นแล้ว ทีนี้ก็เริ่มถามเครือญาติ
ค่ะ
ตอนนั้นช่วงจานก็ยังไม่ได้เยอะ
อือฮึ
นะครับ ญาติคนไหนอยากติดก็ขอบอกว่าติดกับผมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอามาติดตั้งให้
อ่าฮะ
ก็ได้ทำทุกวันครับ แล้วก็มาพอดีก็มา
อืม
มาเจอกับพี่ยุทธ
ค่ะ
นะครับ ผู้จัดการ
ศูนย์โคราชอืม
โคราชครับ ก็มาเจอแล้วก็ถามว่าผมอยากได้จานมาไว้ขายให้เพื่อนช่าง
ค่ะหุยตอนนั้นเรามีความคิดแบบว่าก้าวไกลขนาดนั้นเลยเหรอกับการที่เฮ้ยเราไปรับจานดาวเทียมมาอ่ะใครมีออเดอร์ใครมีแบบอยากติดจานเราก็ไปซื้อมาแล้วก็ไปติดให้เขาซื้อมาไปติดให้เขา
ครับ ครับ
แล้วพอเจอพี่ยุทธปั๊บผมอยากเป็นตัวแทนอย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับ คือมันได้ติดช่วงนั้นติดวันละสามใบ ห้าใบ สิบใบ
อื
แล้วเราวิ่งไปรับจากตลาดมาช่วงนั้นผมเอาอยู่ชัยภูมิ
ม ค่ะ
รู้สึกว่ามันไกล
ไกลอืม
ครับ ก็ไปเจอกับพี่ยุทธ พี่ยุทธก็บอกว่าได้
ค่ะ
แล้วก็ขอที่อยู่
อ่า
แล้วช่วงนั้นพี่ยุทธมีสัมมนาที่คำปิง
ค่ะ
สัมมนาเรื่องติดจาน
อ่าฮะ
ก็บอกวันเวลา
อ่าฮะ
แล้วผมก็อยากรู้อยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็เลย ไป
ตอนนั้นเป็นสัมมนาแรกที่เราเข้าร่วมเลยไหมคะอ๋อ
ครับผม สัมมนาแรกครับ
อืมแล้วไปแล้วเป็นไงบ้าง
เขาก็บอกวิธีการติดตั้งที่ถูกต้อง
ค่ะ
อ่าหัว แอล เอ็น บี เราใส่อยู่ข้างล่างแล้วก็ปิดหมวกต่อสายไว้เอาขึ้นไปแล้วก็ปรับหน้าจาน
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่าฮะหลักการเสร็จสรรพอ่า
ก้มเงยครับ เอาดูได้ <laughs> แล้วก็ชัดด้วยครบทุกช่องด้วย
<laughs> อ่าอ่า ค่ะ
ครับสัญญาณแรงด้วย
เราก็เลยรู้สึกว่าอือหือเนี่ยแหละที่ฉันค้นหามานาน
ครับ ครับ
อ่า
จากนั้นประมาณอาทิตย์กว่าๆพี่ยุทธก็ให้
ค่ะ
พนักงาน ส่งสินค้า
ส่งเสริมอืม
ครับส่งเสริมการขาย
ค่ะ
นำจานมา ช่วงนั้นผมเอายี่สิบใบ
ค่ะโอ้ยี่สิบใบนี่เยอะนะอืม
นะครับ ครับ แล้วก็จากติดตั้งเอง
ค่ะ
ทีนี้เราก็รู้จักเพื่อนบ้านนั้นบ้านนี้คือเรามีเรามีการไปเอาเครื่องเสียงไปรับงานบ้านนั้นบ้านนี้เรารู้จักเพื่อนอยู่แล้ว
อืมก็รู้จักไปเรื่อยๆ มีเครือข่าย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยขี่รถนะครับแล้วก็ไปบอกเพื่อนว่าผมมีจานมาจำหน่ายให้นะราคาก็
เออ
เท่าๆกับที่ตลาดนั่นแหละ
โอเคอ่า
ครับ อาจจะแพงบ้างห้าสิบบาทเพื่อค่าน้ำมัน
ค่ะ อืม เข้าใจกันอืม
ครับแล้วช่างเขาก็มารับกับผม
ค่ะ เห็นบอกว่าบางช่วงที่บอกว่าโหที่มันบูมมากๆเนี่ย ในพื้นที่บ้านเราเองเนี่ยแทบไม่มีที่จะเดินกันเลยทีเดียว
ครับ
ทำไมลงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
มันบูมขนาดนั้นเลยเหรอคะ
บูมขนาด ช่วง ช่วงที่มีการเมืองนะครับ
อ๋อ
จานช่วงนั้น ขายแทบไม่ทัน
โอ้โห
นะครับต้องได้ไปนอนรอเอาที่ศูนย์โคราช
โหขนาดนั้นเลยโอ้ขนลุก
ครับ
เพิ่งเคยได้ยิน
อยากอยากได้ร้อยชุด
เออ
ก็แบ่งปันกันได้คนละห้าสิบคนละสามสิบ
อื มอืม
รถสิบล้อมาส่งนี้ไม่ถึงชั่วโมง
โอ้โห พุบพับพุบพับเลยคุณเพื่อนช่างเอง
ครับ ครับผม
นะคะ ก็มาแบบว่าสต็อกไว้ในที่บ้านเราก็แทบจะไม่มีที่เดิน
ครับ
แต่คือมันจะกระจายออกเร็วมาก เนื่องจากมันบูมมากช่วงนั้นนะคะ
ครับ ครับผม
ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกระแสการเมืองก็ดี กระแสของการที่ดูทีวีที่มันชัดดูได้เยอะก็ดีทำให้เราขายจานดาวเทียมได้แหละ
ครับ
แต่เมื่อกี้ที่พี่พิทักษ์พูดมาถึงคุณเพื่อนช่าง การที่เราออกไปแบบว่าเจอเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราไปพูดคุยกับเขาทำให้เรามีเครือข่ายเยอะๆ จนณวันนี้เห็นบอกว่าเรามีทีมช่างเหล่านี้อยู่ในมือค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
เยอะแค่ไหนยังไงคะ
ก็ประมาณเกือบห้าสิบ
โอ้โห
นะครับเพราะว่าช่างนี้มันอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งนี้สองสามคน
โอ้สองสามคนแล้วเขาไม่แย่งกันหรอ
ไม่แย่งครับมันก็อยู่มัน มันเป็นแบบเรา ของพวกนี้มันมันใช้ทุกวัน
ค่ะ
นะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาให้กว้างมาก
อ่า
นะครับแค่ตำบลอำเภอเดียวนี้เราก็ทำไม่ไหวครับเราต้องมีเพื่อนทำร่วมกัน
อืม มันเป็นเรื่องของการบริการหลังการขายที่เราจะต้องไปอย่างต่อเนื่องด้วยเอ่อไม่ใช่ติดครั้งเดียวแล้วจบ
ครับ ครับ
แล้วในการดูแลเพื่อนจ้าง ห้าสิบ กว่าคนของเราเนี่ยค่ะ เราดูแลยังไงให้ทั่วถึงในมุมของเราที่เป็นตัวแทนจำหน่ายจานให้เขาอีกต่อหนึ่ง
อืม เราก็ไม่ได้ดูอะไรมากคือเขามามันก็เหมือนกับพี่กับน้องกันพูดคุยสนุกสนานมีอะไร
อืม อืม
ทำยังไงเราก็คุยกัน
ค่ะ
ครับมีติดยังไงไม่ชัดทำยังไงจะชัด
อ่าฮะ ค่ะ
เราติดราคานี้นะเราก็คุยกันเราก็ไม่ได้ไม่ได้แย่งเรื่องราคากัน
อ่าฮะ อ๋อแล้วปรึกษาให้ข้อมูลกันตลอดเวลาอัปเดตข้อมูลตลอด
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของราคาเองในเรื่องของปัญหาช่างเล่เองตรงนี้จะไม่มีเลย
ครับ ไม่มีครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่คุณเพื่อนช่างเองเนี่ยสามารถที่จะเอาเป็นแบบอย่างในการที่จะบริหารจัดการเรื่องของเพื่อนช่างก็ดีเรื่องของราคาก็ดีนะคะให้อยู่กันในชุมชนคนดาวเทียมของเราอย่างมีความสุขและทำธุรกิจอย่างยั่งยืนสุดท้ายค่ะอยากสอบถามนิดนึงกับการทำธุรกิจกับ
ครับ
psi มาระยะหนึ่งแล้วเห็นบอกจานดาวเทียมเนี่ยประมาณห้าปี
ครับ
นะคะรู้สึกยังไงบ้างดีกว่า
มันมันทำให้ชีวิต ช่างช่างซ่อมเมื่อก่อนมีอาชีพ ไม่ค่อยจะแน่นอนนะครับพอมาทำจานดาวเทียมนี้
ค่ะ
ทำให้ผมมีงานทำทุกวัน
อื
ครับ
ม
ห้าปีนี้ได้ทำทุกวัน
อืม
นะครับ ทำให้ชีวิตเรา มีความสุข
ค่ะ
สิ่งที่อยากใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆก็ทำให้ ให้ ให้มีความสุขกับกับอาชีพ ที่เราทำอยู่
อืม โอ้โหแน่นอนแหละว่าทุกคนจะมีความฝันนะคะและฝันสำหรับการที่เราชอบอิเล็กทรอนิกส์ก็คืออยากจะมีกิจการเป็นของตัวเอง
ครับ
นะคะแต่พอมาถึงวันนี้ณจุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแหละแล้วในแวดวงของแบบว่าจานดาวเทียมในเพื่อนช่างล่ะคะอยากพูดหรือว่าอยากบอกอะไรในความรู้สึกเราบ้าง
ก็ให้ทำได้ทุกวัน
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นมันเป็นงานที่เราทำแล้วเสร็จเลย
อืม
ไม่เหมือนกับซ่อมทีวีเราต้องได้ค้างแล้วก็ได้สั่งอะไร
ใช่
แต่จานดาวเทียมนี้ ถ้าไปทำแล้วเสร็จเลย
อืม
นะครับมันมันคือมันเสร็จสรรพในตัวอยู่แล้ว ครับใช้เวลาไม่มาก
อืม ใช่
ครับ
และนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับชีวิตของเพื่อนช่างคนพิเศษของเราในวันนี้ค่ะกับการเรียนรู้ที่เขาไม่เคยหยุดนิ่งแม้ว่าจะมีอุปสรรคนะคะแต่เขาพยายามที่จะหาโอกาสสำหรับตัวเองเสมอไม่ว่าจะเป็นการบวชเรียนก็ดีนะคะการเรียนเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชอบจนณวันนี้เขาได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้วนะคะคุณผู้ชมรวมถึงเพื่อนช่างท่านไหนนะคะที่จะเก็บเกี่ยวเอามุมมองดีๆค่ะจากชีวิตของผู้ชายคนนี้รวมถึงแนวทางในการทำธุรกิจของเขาไปปรับใช้ก็ยินดีมากๆเลยนะคะวันนี้ Satanswer ขอบคุณพี่พิทักษ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Satanswer หมดเวลาแล้วค่ะไปพบกับช่วงของพบอิฐพิชิตโชคนะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนรายการ Satanswer ทั่วประเทศนะฮะ และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับพบอิดพิชิตโชค Special in Satanswer นะฮะ ทุกคืนวันอังคารเวลาดีๆ แบบนี้ที่ psi สาระดีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมยังออกเดินทางตามหาเพื่อนช่างมือเก่าๆนะฮะ กับโครงการตัวแทนมาตรฐานของ psi สดๆร้อนๆที่ผ่านไปนี้เลยนะฮะ นั่นหมายความว่า การติดตั้งเก๋าแล้วเรามาดูฝีมือการเล่นเกมเขาดีกว่าว่าจะเก๋าขนาดไหนและวันนี้ฮะผมยืนอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับซึ่งเป็นพื้นที่การดูแลของ psi พุทธมณฑลสายห้าฉะนั้นฝั่งซ้ายมือของผมก่อนเลยฮะทีมเยือนฮะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะนอกจากพี่บัญชาพุทธมณฑลสายห้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้น้องปูเป้มาด้วยนี่นี่คุณผู้ชมครับ <laughs> พิตตี้ประจำศูนย์เลยนะฮะวันนี้มาด้วยวันนี้เรายืนกันอยู่ที่ร้านไหนฮะ
ใช่ใช่ใช่ เอ่อร้านชอชัยชนะสาขาบางบัวทองครับ
ร้านชอชัยชนะพี่เบสสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่เบสฮะได้ข่าวว่าเพิ่งร้านนี้เก่ามากในเขตพื้นที่นี้แล้วก็เพิ่งผ่านตัวแทนมาตรฐานของ psi มาด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมาเก๋ากันในเกมไหนและที่สำคัญท้ายสุดแล้วใครจะเก๋ากว่ากันในเกม ปลายทางฉิมพีเวอร์ชั่นไปกลับเดี๋ยวขอเวลาเซตแป๊บเดียวเจอกันจ้ะ และถ้าพร้อมแล้วฮะปลายทางฉิมพีเวอร์ชั่นไปกับยกเดียวจอดเริ่มครับ คุณผู้ชมครับดูว่าใครนิ่งกว่ากันครับพี่เบสถึงก่อนฮะไปถึงก่อนฮะคราวนี้ดูขากลับแล้วฮะคุณผู้ชมครับและดูขากลับของพี่เบสและสายห้าล่วงไปแล้วฮะตอนนี้โอกาสเป็นของชอชัยชนะสายห้ายังกลับไม่ถูกเลยฮะและชอชัยชนะกำลังจะจอดมากเลยที่มันเลย โอ้ยคุณผู้ชมครับแม่ผมนึกว่าแม่นึกว่าปิดกล่องแล้วมัน นิดเดียวฮะและตอนนี้สายห้าโอ้โหแล้วเลยฮะคุณผู้ชมครับแม่ตอนนี้โอ้ยสายห้าล่วงเหมือนกันครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับไม่มีใครนำใครแล้วฮะตอนนี้เริ่มที่เดียวกันนะฮะพี่เบสไปได้สวยมากฮะดูขากลับของพี่เบสครับคุณผู้ชมครับก่อนใจดูอันนี้ฮะและดูไกลว่าใครจะถึงก่อนกันฮะโอ้โห ใจต้องนิ่งมากเลยสายห้าล่วงไปแล้วครับพี่เบสครับความกดดันหายลงไปเยอะเลยฮะและกำลัง จะจะมันเรากลับมาทำไมครับพี่เบสครับ ไปไปไหนแล้วครับกลับแล้วครับพี่แล้ว โอ้โห
เฮ้ยมันกดดันเนี่ย จะลุ้นยังไง
โอ้โหคุณผู้ชม
เฮ้ย
นึกนึกว่าจะจบแล้วนะเมื่อกี้คุณผู้ชมครับ โอ้โหพี่เบสเมื่อกี้พี่เบสไปฟรีเลยฮะเพราะว่ากำลังจะกลับแล้วดันไปอีกครั้งนะฮะ และดูอันนี้ฮะเอาแล้วครับพี่เบสตั้งหลักได้แล้วฮะอันนี้ฮะปั้นเกมกลับมาใหม่ครับในขณะที่สายห้ายังค้ำเป้าอยู่เลยฮะและพี่เบสอยู่ในระหว่างพัก ครับและกำลัง จะ จบไม่ไม่จบพี่เบสของสายห้าสายห้าครับลังจะโอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้ พี่เบสรู้ไหมว่า
หลายรอบแล้วผม
นิดเดียวเลยนะ กำลังจะแตะเส้นชัยอยู่แล้ว
มือสั่น
มือมันสั่นเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วมันหนีไป
ยิ่งนานยิ่งล้า
ไปได้สวยแต่กลับไม่ถูกฮะพี่เบสเวอร์ชันไปกลับฮะโอ้โหสำหรับเจริญเอ่อชอชัยชนะนะฮะ
ชอชัยชนะครับ
แต่ก็เก๋ามากๆนะเพราะว่าเกือบเกือบจะเอาชนะไปได้นะฮะ
โอ้โห เป็นเป็นคู่แข่งที่สูสีมาก
โอ้โหพี่เบส
ทำให้ผมตื่นเต้นอยู่หลายรอบทีเดียว
คิดว่าเราพลาดตรงไหนพี่เบสครับ
พอถึงปลายทางแล้วผมหล่นแล้วเริ่ม
เก่งเก่งเนาะมันกดดัน
เริ่มเริ่มอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งสั่น
เออ
เออใช่ไหมฮะ
เออ
ครับ
แต่นี่ก็เป็นความเก่าของชอชัยชนะนะพูดถึงชอชัยชนะหน่อยดีกว่าครับพี่เบนเพราะว่านี่เป็นภารกิจหลักเลยที่เราจะมาก็คือว่าร้านเก่าๆอย่างนี้ต้องให้คนดูทั่วประเทศได้รู้จักบ้าง
ครับ
อ่า
ครับ
ชอชัยชนะ ตั้งอยู่ที่ไหนมีบริการอะไรบ้างแล้วก็เบอร์โทรครับพี่
ครับผมก็ร้านชอชัยชนะสาขาบางบัวทองนะครับผม
ครับผม
ตั้งอยู่ที่ซอยวัดลาดประดุกนะครับเข้าซอยมาประมาณแปดร้อยเมตรนะครับร้านอยู่ทางซ้ายมือ
ฮะ ครับ ฮะ
อืม
ติดถนนเลยนะครับผม
ฮะ
ทางร้านก็มีจำหน่ายอุปกรณ์ดาวเทียมทุกชนิดนะครับผม
ครับ
รวมถึงสายเอ่อของกล้องวงจรปิดอะไรก็จำหน่ายนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะสินค้าของ psi เนี่ยทางร้านก็จำหน่ายทุกประเภทเลยครับผม
แท้ทั้งชุดด้วยนะตอนนี้เน้นมากเลยนะเพราะ
ครับผม ครับผม
อืม
ว่าของปลอมเยอะ
อ่า
ครับ
ฉะนั้นแต่แต่ถ้าชอชัยชนะมั่นใจได้เลยแท้ทั้งชุด
แพ้ทั้งชุด
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากใช้บริการจริงๆพี่เบสครับเบอร์โทรสักนิดนึงพี่ครับ
เบอร์โทรนะครับผมอ่าเบอร์ร้านนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สอง สาม สอง เก้า สอง สาม นะครับ
นะฮะ
ส่วนเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด เก้าเก้า
ครับ
สอง สอง แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ที่ข้างล่างจอนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เก๋ากันได้บีบหัวใจมากๆเลยนะฮะแต่ว่าตามดูเทปต่อไปฮะว่าผมจะไปยืนเก๋าอยู่ที่ไหนภาคอะไรนะฮะหรือว่าจะเล่นกันแล้วก็บีบหัวใจกันชนะกันเฉือนปลายจมูกอย่างนี้หรือเปล่าตามลุ้นกันต่อไปวันนี้เราสี่คนจากชอชัยชนะบางบัวทองลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับผม
สวัสดีครับ
บ